ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งความหมาน สิเฮ็ดเมนูอิหยังล่ะบัดนี้มื้อนี้ข้อยสิหมกพี่น้องข้อยสิหมก สิหมกใส่ผักขะแยงใส่ผักนางตู โอ้ยสะอ่อนคักข้อยบ่เคยไปสอนได้อีหยังที่มัน เอาแม่ในบตาประตูประตูมันมันจะบินไปแล้ว โอ้ย สิบินไปแล้ว <laughs> แม่ตาเต่าก็บินไปแล้วตัวหนึง ลืมเด็ดปีกก็ยังวะ สิไปหมกบานนี่ หาใบตองก่อนบัดนี้เห็นแล้วการหนึ่งนี่ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วใบตองนะจ๊ะปีนกำแพงตัดเอาวังหนึ่งหัน ลูกก็ปีนน้ำยังบ้ายังบ้า เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดน้ำได้เดี๋ยวนี้ลูกก็ดี ย่างไปทางใดละบุ้งหันย่างมากวน ควันขโมงหกโมงเช้า เครื่องปรุงก็มีนี่แหละจ้ะ เกลือ ผงนัว ปลาแดก แล้วก็ลูกโดด ตอนปรุงนี่สิบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกจ้ะ เพราะว่าข้อยสิเทใส่เลยผู้ลางคนก็สิว่าอันนี้เนาะ ด้วยผู้โลกสวยเพิ่นก็สิว่าอันนั้นอันนี้นี่นั่นโน่นอืมข้อยก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งตอนตอนที่ปรุงเครื่องแล้วแล้วเครื่องปรุงก็มีจังที่เว้ามานั่นล่ะจ้ะ โอ้ปูใต้นี้ปูใต้นี้เดี๋ยว ปูเอาไว้ก่อน ปูค่อยใส่ทีหลัง หมกแรกนี่ใส่ผักขะแยงเอาเอาแม่กระโซ่ไปแล้ว โอ้ลูกโดดเขาอยู่ใส่ละใส่ลูกโดดน้ำ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโน สุกแล้วจ้า สุกแล้ว แกะหมกหนึ่งเหลืออยู่หมกหนึ่ง กับข้าวแลง อันนี้ทอดโครงไก่ บัดนี้มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดอยากกินหมก สุดท้ายถ่ายคลิปหนี้นี่จากเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเด้อ